ผมยังอยู่ที่ศาลหลักเมืองกรุงเทพพระมหานครนะครับ ดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีมังกรประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับ ท่านที่เกิดในราศีมังกรเนี่ย ถือว่าเป็นหนึ่งในสี่ราศีที่มีความยิ่งใหญ่เพราะมีดาวประจำตัวคือดาวเสาร์ ดาวเสาร์ก็เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับ ท่านที่เกิดในราศีมังกรคือว่าคุณที่เกิดในวันอะไรก็ตามทีคุณจะมีเทวดาที่รักษาตัวหรือเทวดาประจำตัวก็คือเทวดาประจำวันเกิดนั่นแหละเทวดาประจำตัวท่านที่เกิดในราศีมังกรคือเทวดาพระเสาร์ครับ เทวดาพระเสาร์เป็นเทวดาที่ ทรงเสือหรือทรงพยัคฆ์ ส่วนพระพุทธรูปประจำตัวของท่านที่เกิดในราศีมังกรคือพุทธรูปปางนาคปรก พุทธรูปองค์นี้ครับ พระพุทธรูปองค์นี้เป็นพุทธรูปที่พระเดชพระคุณพระเทพภาวนาวิกรมสร้างไว้ทั้งหมดเก้าองค์ทั่วประเทศ เพื่อเป็นพุทธบูชาคุ้มครองประเทศชาติพระศาสนาองค์พระมหากษัตริย์ หลายปีที่ผ่านมาผมแนะนำให้คนมากราบไหว้ ท่านที่ต้องการการปกป้องคุ้มครองความมั่นคง ท่านที่มาที่ศาลหลักเมืองและมาที่ หอพระจะต้องมากราบไหว้พระเสานาคปรกองค์นี้ครับ พระองค์นี้สำคัญนัก เททองหล่อที่เมืองพิษณุโลกสองแคว ในปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดปีที่พระเสาย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านต้องหาโอกาสมากราบไหว้จึงจะเป็นมงคล รวมถึงพระเสานาคปกที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขน ปีนี้สองแห่งนี้เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดในราศีมังกรที่ยิ่งใหญ่ ก่อนจะเจาะลึกไปถึงมงคลที่มากราบไหว้จะเรียนให้ท่านได้ทราบว่า ท่านที่เกิดในราศีมังกรเนี่ยการเรียน ในปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่ น้องๆหนูๆที่อยู่ในวัยศึกษาเราเรียนจะเรียนต่อประสบความสำเร็จจะอ่านจะเขียนจะเรียนจะศึกษาอะไรก็ตามทีสามารถสอบเข้าเรียนต่อได้ เรื่องยากจะเป็นเรื่องง่ายครูบาอาจารย์จะสนอกสนใจสอนแล้วให้เข้าใจทุกบทตอนเพื่อนฝูงก็จะดีแปลว่าสอบเรียนต่อได้ประสบความสำเร็จเอนทรานซ์เข้ามหาวิทยาลัยได้สมหวังสมปรารถนาอันนี้ฟันธงครับ ส่วนในเรื่องการงานการงานท่านที่เกิดในราศีมังกรปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นปีที่โดดเด่นและมั่นคงมาก และโดดเด่นมั่นคงในรอบ สามสิบปี ท่านที่เกิดในราศีมังกรปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จะสามารถก่อร่างสร้างตัวประสบความสำเร็จในการงานมั่นคงในการงานคนที่เกิดในราศีมังกรเนี่ย ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ดวงตกครับบางคนป่วยบางคนตาย อย่างคุณสมัครสุนทรเวชก็เกิดราศีมังกรเห็นไหมครับไปเลย คนเกิดราศีมังกรถ้าคุณยังไม่ตายแปลว่าผ่านเคราะห์มาได้เนี่ยโชคดีนะฮะ เพราะราหูเข้าทับจุดเกิดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ต่อ ห้าสิบสอง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เซ็งหน่อย ปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบสี่ ท่านที่เกิดในราศีมังกรจะมั่นคงเจริญก้าวหน้าเพราะนั้นเนี่ยใครที่เลิกกับแฟนใครที่ย้ายบ้านเสียเงินเสียทองถูกหลอกลวงผ่านไปแล้วครับ และยังอยู่ได้แสดงว่าคุณยังมีโชคดีอยู่ ขอให้มีกำลังใจ ดาวประจำตัวของคุณคือดาวเสาร์โคจรเป็นมหาอุดหลังจากเจ็ดธันวาคมปีห้าสี่ แล้วหลังจากวันที่สี่พฤษภาคมปีห้าสี่ต้นปีนะครับ ดาวพฤหัสบดีเป็นสี่กระดวงชะตามีเกณฑ์โหราศาสตร์ว่าไว้พฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยสุขสามดังนี้จักเจริญยิ่งยศนาแปลว่าจะมั่นคงเจริญก้าวหน้าสมหวังสมปรารถนาแปลว่าคนที่เกิดในราศีมังกรถ้าตกงานจะได้งานทำในปีนี้ฟันธงครับ อย่าเลือกงานก็แล้วกันท่านที่เกิดในราศีมังกรถ้าเกิดเป็นลูกน้องลูกจ้างจะได้ยศตำแหน่งได้รถประจำตำแหน่งได้โบนัสพิเศษจะมั่นคงเจริญก้าวหน้าในงานที่เป็นลูกน้องเขาฟันธง ท่านที่เกิดในราศีมังกรที่เป็นข้าราชการจะมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนสีหรือได้เครื่องราชชั้นสูงเป็นปีที่จะมีความเจริญยศเจริญเกียรติเจริญสีให้ตั้งใจทำงานให้ดีจะมั่นคงฟันธงครับ ท่านที่เกิดในราศีมังกรที่เป็นเจ้าของธุรกิจคิดจะทำการค้าจะค้าขายของกินของใช้อาหารการกินของสวยงามจะไปได้ดีจะตั้งหลักได้จะค้าขายแล้วไม่เจ๊งฟันธง แปลว่าราศีมังกรเนี่ย โล่งอกปีห้าสี่ ปีเถาะเป็นปีดีเป็นปีที่มีบุญญาราศีสมดังมุ่งมา่ปรารถนา ท่านจึงควรหาโอกาสมากราบไหว้พระสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือหนึ่ง หาโอกาสมากราบไหว้ พระปางนาคปรกโดยเฉพาะที่องค์หลักเมืองที่หอพระ ด้านหน้านะครับตรงข้ามกับโรงละครเนี่ยนะครับ สอง ไปไหว้พระธาตุดอยตุง ที่จังหวัดเชียงราย และไปไหว้หลักเมืองที่มีหนึ่งร้อยแปดองค์ที่จังหวัดเชียงรายประกอบกับหลักเมืองของกรุงเทพมหานครหลักเมืองที่นครศรีธรรมราชและหลักเมืองที่จังหวัดเชียงรายจะมีหนึ่งร้อยแปดองค์ผมนำคนไหว้พระสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาในรอบสิบกว่าปีเนี่ยเดินทางทุกหัวระแหงทั้งในประเทศนอกประเทศทำด้วยความตั้งใจชีวิตเจริญรุ่งเรืองจึงได้มานำเรื่องอย่างนี้มาบอกให้ท่านได้ทราบท่านสังเกตไหมครับเวลาผมแนะนำแฟนรายการในสี่สิบสองราศีเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ผมพูดอย่างจริงจังเพราะผมไม่ใช่เป็นพิธีกรผมเป็นคนบอกประสบการณ์ชีวิตยี่สิบปีกับการเป็นหมอดูอย่างเดียว รับรู้รับฟังทุกคนมาตลอดนำคนไหว้พระทำบุญมาตลอดและผมก็โด่งดังมีชื่อเสียงมีความเจริญก้าวหน้ามาตลอดเพราะผมทำบุญ ผมจึงอยากให้คุณได้ทำบุญและเจริญรุ่งเรืองอย่างที่ผมเป็น อย่าอยู่กับความทุกข์และทำบุญในสิ่งที่ไม่ถูกต้องอย่างนี้คือสิ่งที่ถูกต้องแล้วต้องทำให้ถูกทางแปลว่า หาโอกาสไปเชียงรายสูงสุดเหนือสุดของประเทศไทยแล้วมาหลักเมืองกรุงเทพ แล้วมาไหว้องค์พระนาคปรก ไปไหว้พระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุเมืองเฉลียงเมืองพ่อขุนรามคำแหงที่สุโขทัย เมืองสุโขทัยจะมีเมืองสุโขทัยคืออุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยและอุทยานประวัติศาสตร์ที่ศรีสัชนาลัยที่เมืองศรีสัชนาลัยมีวัดพระศรีรัตนมหาธาตุเป็นวัดที่พ่อขุนรามคำแหงทรงสถิตอยู่สร้างไว้ ให้ท่านไปกราบไหว้พระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏองค์ที่แปดและให้ไปไหว้หลวงพ่อพระพุทธนิมิตวิชิตมารโมลีศรีสันเพชรบรมไตรโลกนาถที่วัดนาถพระเมรุ จะเป็นมงคลเป็นบุญญาราศีเพราะพระองค์นี้เป็นพระที่ไม่ถูกพม่าเผาทำลาย และให้หาโอกาสไปไหว้พระแก้วที่ใกล้กับศาลหลักเมืองพร้อมทั้งศาลหลักเมืองถ้ามาไหว้พระแก้วมรกตให้ไหว้เทวดาที่รักษาหลักเมืองคือศาลหลักเมืองกรุงเทพด้วยจะเป็นมงคล ไปไหว้พระเจดีย์เก้ายอดที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นี่คือเป็นมงคลเป็นบุญราศีครับที่ท่านควรจะหาโอกาสมากราบไหว้ให้ได้ในปีนี้เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการเงินของชาวราศีมังกรเนี่ยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้นะครับเงินทองไหลมาเทมาหลังวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมชาวราศีมังกรจะมีโชคลาภจะมีความมั่นคงจะมีความเจริญรุ่งเรือง ชาวราศีมังกรที่รวยแล้วจะรวยมากขึ้นฟันธง เพราะดาวการเงินคือราหูจะโคจรไปเป็นมหาอุดในภพลาภะแก่คนเกิดราศีมังกรหลังวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมปี ห้าสี่ นี้ แปลว่าที่เคยทำงานทำร้อยได้ร้อยปี ห้าสี่ หลัง ยี่สิบสี่ พฤษภาคมทำร้อยจะได้ล้านฟันธง อันนี้คือความชัดเจนให้ท่านได้เห็นว่าขยันแล้วได้ดีเป็นจังหวะที่ดีที่จะมีโอกาสร่ำรวยครับมีจะมีโชคลาภเป็นปีที่จะมีโอกาสตั้งหลักปักฐานมั่นคงในทรัพย์หลายปีไม่รวยสักทีปีนี้คุณจะรวย ซื้อลอตเตอรี่ก็มีสิทธิ์ถูกหวยรวยเบอร์มีโชคมีลาภทำงานด้วยความขยันก็มีโอกาสฟุกนะครับหรือใครที่แก่แล้วไม่ได้ทำอะไรลูกหลานก็จะให้เงินใช้ง่ายๆอันนี้นะครับครบหมดทุกอย่างเรื่องความรักชาวราศีมังกรจะสมหวังมีความรักที่มีความสุขชาวราศีมังกรเป็นราศีที่กินเด็กจะได้คู่ที่อายุน้อยกว่าห้าปีเจ็ดปีเพราะนั้นชาวราศีมังกรเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนหน้าแก่คิดแก่เกินวัยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณได้คู่อายุน้อยกว่าหน้าเขาจะแก่กว่า แปลว่าคนที่เป็นคู่ของชาวราศีมังกรเนี่ยเด็กกว่าหน้าเด็กอารมณ์เป็นเด็ก นะครับนี่คือจุดหลักใหญ่ใจความชาวราศีมังกรที่ยังเป็นโสดจะมีคู่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้อย่างแน่นอนฟันธงครับ และที่สำคัญ จะมีคู่เป็นเหมือนแม่ ไม่ว่าจะได้คู่เป็นสามีก็เป็นเหมือนแม่ นะครับและที่สำคัญชาวราศีมังกรในปีนี้นะครับนอกจากไปไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ว ชาวราศีมังกรหมดเคราะห์หมดภัยอุบัติเหตุเพศภัยไม่น่ากังวลไม่น่าเป็นห่วงแคล้วคลาดไม่มีอุบัติเหตุปลอดภัยทุกประการ แล้วก็ทำตัวให้ดีวางแผนชีวิตให้ดีตั้งใจ ของที่ควรมีแขวนตัวประจำตนของสำหรับชาวราศีมังกรนะครับหนึ่งคือ เหรียญหลักเมืองของกรุงเทพมหานครนะครับเป็นเหรียญหลักเมืองทั้งหลักเมืองคู่จะได้มั่นคงเป็นกำลังสองกำลังหลักเมืองเดี่ยวและมียันดวงเมืองและเป็นแผ่นโลหะอันศักดิ์สิทธิ์ที่มีศาลหลักเมืองมีเทวดาครบทุกองค์ของศาลพระหลักเมืองกรุงเทพบูชาไว้ประจำรถประจำบ้านก็เป็นมงคลเป็นบุญญาราศีนี่เป็นสิ่งที่เป็นมงคลประการที่หนึ่งสองควรหาพระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏจะรวยต้องมีพระเสริมดวงพระเศรษฐีนวโกฏที่แจกฟรี อย่าเอาขายนะขายเนี่ยแปลว่าไม่ขลังต้องแจกฟรี ผมก็สร้างเหรียญพระเศรษฐีนวโกฏแจกฟรี ทีนี้แจกฟรีกับที่ไหนหนึ่งเจอที่ไหนอยากแจกใครก็แจกสองแจกกับบัตรดูดวงฟันธงเก้าสิบเก้าบาทนะครับท่านสามารถดูดวงในราคาเก้าสิบเก้าบาททั้งเดือนและแจกเหรียญพระเศรษฐีนวโกฏพิธีเสาห้าที่ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาไปดูได้เลยมีนะครับรีบไปด่วนนะครับ ต่อมาก็คือ ยันดวงเมืองประเทศไทยเนี่ยท่านควรจะไปหาที่ศาลหลักเมืองว่าจะเป็นจากเหรียญจากอะไรก็ตามทียันดวงเมืองจะรักษาท่านเพราะเป็นปีที่ท่านจะตั้งหลักได้ในเมืองนี้พระพิฆเนศเป็นเหรียญเป็นรูปหล่อพระพิฆเนศแขวนประจำตัวจะเป็นมงคลนะครับจะคุ้มครองให้ท่านมีความสุขความเจริญโดยเฉพาะพระพิฆเนศที่มีดวงเมืองอยู่ในเหรียญพระพิฆเนศพระพิฆเนศของพระเดชพระคุณพระเทพภาวนาวิกรมเจ้าคุณธงชัยแห่งวัดไตรมิตรจะมีพระพิฆเนศหลังยันดวงเมืองเนี่ยครับจะมั่นคงจะเป็นบุญญาราศีคุ้มครองให้ท่านโชคดีนี่เป็นเรื่องราวของดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีมังกรตามอาชีพที่ผมเป็นมา ยี่สิบ ปีแล้วเป็นอาชีพเดียว แล้วก็ยังยืนยงคงอยู่ในความเป็นโหรเพราะฉะนั้นก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้ลองไปประพฤติปฏิบัติลองฟังสักครั้งหนึ่งแล้วลองดูคนที่ทายว่าชีวิตรุ่งเรืองผมชีวิตรุ่งเรืองแล้วคุณไม่อยากรุ่งเรืองเหรอถ้าเกิดคุณอยากจะรุ่งเรืองทำตามที่แนะนำลองดูสักปีหนึ่งถ้าโชคดีก็ฟังกันต่อไม่โชคดีก็ลืมไปเลยเอาละครับทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นความปรารถนาดีจากผมลักษณ์เลขานิเทศดวงชะตาของคุณที่เกิดในราศีมังกรก็จะโชคดีทำตามที่แนะนำนี้ก็จะโชคดีมีบุญราศีรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้าร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเจริญด้วยลาภยศเกียรติสรรเสริญสุขตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปฟันธงครับ